ก็มีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ จากแปลงโคกหนองนาทั้ง 2,000 กว่าแปลงนะคะของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตรงนี้เป็นกลุ่มจากไหนคะเนี่ยอ๋อตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะมีแตงไทยนะคะ ราคาปลูกเองใช่ไหมคะอ่าแตงไทยปลูกเองนะคะ แล้วก็มีปลาอะไรคะเนี่ย อ้อหมูส้มสัมมาชีพแก้จนหรือเปล่าคะเนี่ยอ๋อค่ะมีทั้งอาหารสดนะคะ แล้วก็มีผลไม้รากไม้นะคะ มีไข่นะคะ ไข่ไข่สดๆนะคะ จากสวนแปลงทั้งสวนแล้วก็แปลงโคกหนองนานะคะ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้ยมีมะตูมบ้านไหน บ้านไหนยังมีอีกบ้างคะ บ้านเหมาศูนย์ไปแล้วนะ เอออ๋อค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำมะตูมด้วยใช่ไหมคะ น้ำมะตูมนี่ขายยังไงเอ่ยสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ถ้าใครว่างนะคะ ก็มาสั่งซื้อมาซื้อมาชิมมาช็อปมาชมได้นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูกลุ่มจากไหนคะเนี่ยโอ้โคโคเช่นกันนะคะ มีนะคะมีทั้งไข่เป็ดเลี้ยงเองไหมคะ ไข่เป็ดเลี้ยงเองนะคะ อันนี้ไข่อะไรคะ อ๋อ ไข่เป็ดที่เป็นลูกกรอก <laughs> นะคะ เล็กมากนะคะ พี่พี่ตูม ไข่เล็กเหมือนของพี่ตูมเลยอะ่ะ
ตายแล้วหักหน้าออกอากาศนะ
เอาแล้วอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คืออ่ามันเป็นน้ำมันเก่านะคะที่เราใช้แล้ว แล้วเราก็ไปทำเป็นเบสสบู่
อ๋อ
แต่นี่สามารถขัดหม้อซักถุงเท้าได้เลยทันที
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยจากธรรมชาติเลยใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่า ค่ะเราเราไม่ทำให้มีของเสียในครัวเรือน น้ำมันที่เราใช้แล้วในครัวเรือนนะคะแล้วก็ไปกวน
อืม เป็นน้ำมันน้ำมันอะไรคะ
น้ำมันน้ำมันเก่าที่เราใช้แล้ว
น้ำมัน อ๋อ
แล้วก็ไปหุงแล้วก็กับโซดาไฟ
อ่า
ค่ะหุงน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอามากวนด้วยกัน แล้วก็จะเราจะเติมเป็นน้ำหมัก น้ำหมักมะเฟืองแล้วก็น้ำหมักมะกรูด
อืม
ลงไปด้วยค่ะ
อืม
ประสิทธิภาพในการซักถุงเท้า
เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ขัดหม้อวิ้ง
เหรอคะ
ขัดพื้นกระเบื้องห้องน้ำนี่ใส
อ๋อ งั้นก็เดี๋ยวฝากไปขัดให้ที่บ้านด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ หัวหน้าค่ะ
อุ๊ย ดีมากเลยนะคะ ก็เอาวัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะ มาใช้ทั้งหมดเลยนะคะ
เราไม่มีของ
อ๋อหัวหน้าน้องคิดว่าเป็นทรายแมว อืมค่ะ โอ้ยนี่มีเมาะด้วยนะคะ รู้จักเมาะกันไหมคะ
เรามีข้าวเหนียวดำ
ข้าวเม่านะคะข้าวเม่านะคะ
เรามีข้าวเหนียวดำอาชิตะนะคะดำต้นเดียวเกี่ยวมือจากแปลงโคกหนองนาอำเภอตำบลนอกเมือง
อะไรนะข้าวเหนียวอะไรนะคะ
ข้าวเหนียวดำอาชิตะ
ข้าวเหนียวดำอาชิตะ อาชิตะย่อมาจาก
อาชิตะเป็นพันธุ์พันธุ์ข้าวเหนียวชื่ออาชิตะ
คืออะไร เหรอมาจากญี่ปุ่นเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ชื่อชื่อมันจะคล้องกับภาษาเอ่ออินเดีย แปลว่าดำสนิท
อ๋อ อ๋อดำสนิทนึกว่าอนากดะ
ค่ะ อายุ อายุข้าวเขา
อนากดะนะคะอ๋อ
ร้อยห้าสิบวันค่ะ เหนียวนุ่มค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ ที่เมล็ดพันธุ์เขาสามารถแบ่งปันเพื่อนๆไปได้
ดูนะคะ มาเอามาแบ่งปันด้วยนะคะใครสนใจนะคะ
ค่ะ
ซื้อแล้วแถมเมล็ดพันธุ์นะคะ
ค่ะ อันนี้ปากกาอำปึนค่ะ
อ๋อ นี่ปากกาอำปืนนะคะปากกาอำปืน เสียงขาดขาดหายหายนะคะ หอมแดงนะคะหัวใหญ่มากนะคะ
หอมแดงอินทรีย์ค่ะ ปลูกใส่เข่งนะคะ
หัวใหญ่มาก
หอมค่ะหอมเป็นสมุนไพร
อืมเอาไปทำไข่ลูกเขยนะคะ มีไข่เยอะแล้วก็เอาหอมแดงไปทำไข่ทำไข่ลูกเขยได้นะคะอุ้ยมีปลาจอม
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้านะคะ ไข่เค็มอุ้ยมีทุกอย่างเลยนะคะ ของอำเภอเมืองนะคะ
แปรรูป
อุ้ยเขินจังเลยอะ มีตากล้องเดินตามด้วยอะ
ฟังนี้ต่อก่อนไหม
อันนี้อันนี้เป็นโรงทานนะคะ
เอาฟังนี้ต่อให้เสร็จก่อน
อ๋อฝั่งนี้
ของอำเภอเมืองค่ะ
อ่าเป็นโรงทานนะคะ สามารถมารับประทานได้นะคะ มีข้าวเม่าคลุกมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็มีน้ำอะไรคะเนี่ย
มีน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็โอเลี้ยงค่ะ
อ๋ อ น้ำกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำโอเลี้ยงสามารถมารับประทานได้นะคะ
เราปฏิบัติตามหลักทฤษฎีเก้าขั้นนะคะ ทานได้ด้วยค่ะตาม
อ๋อแบ่งทาน
มีการแบ่งปันด้วยนะ
ตามหลัก
แบ่งปัน
คะ ไม่ใช่จำหน่ายอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ทางอำเภอเมืองก็มีการแบ่งปันด้วยค่ะ ฝั่งนี้อะไรคะ อ๋อปลาหมึกย่างนะคะ แตงโมจากไหนคะเนี่ย
จากสวนที่บ้านค่ะ
สวนที่ไหนคะ
ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านนี้ที่ไหนคะ
ก็หาด
อ๋อกาหาดนะคะตำบล
จอมพระ
จอมพระนะคะ ปลูกเองใช่ไหมคะ ปลูกเองปลอดสารอินทรีย์เคมีล้วนๆไหมคะ
ค่ะ
อ๋อปลอดสาร
ประมาณนั้น
เปิดสารสีเคมีล้วน
เคมีนะคะ อินทรีย์ล้วนๆนะคะ หวานหอมอร่อยนะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนได้นะคะ มีเห็ดด้วยนะคะทางนี้มีอะไรคะ
มีเห็ดขอนกับเห็ดนางฟ้า เห็ดขอนกับเห็ดนางฟ้าก็เข้ามา
ต้มหรือ ต้มเหรอ
ค่ะ
อันนี้จะมาปรุงให้เลยเหรอ
ปรุงได้เลยค่ะ อันนี้ยำเห็ดลาบเห็ดค่ะ
อ๋อมียำเห็ดลาบเห็ด
เป็นเห็ด
มีไข่มดแดงด้วย ใช่ไหมคะ
ไม่อันนี้หมู หมูสับ
อันนี้หมูสับโอ้นึกว่าไข่มดแดง
ค่ะ อันนี้ของเห็ดเราเป็นเห็ดอินทรีย์นะคะทำเป็นกระบวนการอินทรีย์หมดเลยค่ะ
อ๋อเห็ดอินทรีย์อืมน่ารับประทานมากนะคะเพราะว่าจอมพระนี้ขึ้นชื่อการทำอาหาร original เนาะอร่อย
ค่ะเห็ดหอม ยำเห็ดใช่ค่ะ ค่ะ เป็นปลอดสารหมดเลยค่ะ
ค่ะ ปลอดสารหมดเลยมีข้าวหมากด้วยนะคะ
อันนี้เป็นข้าวหมาก ข้าวหมากข้าวเหนียวดำ
ข้าวหมากก็อินทรีย์
ข้าวหมากข้าวเหนียวดำข้าวก็ข้าวเหนียวเอ่อข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำมีผสมกัน
ข้าวเหนียวดำ อ๋อ โอเคข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำนะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนได้อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย
เป็นข้าวเหนียวแต่ถ้า ห้าบาทค่ะ
ห้าบาทเท่านั้นเองนะคะห้าบาทนะคะ
แต่ปกติหนูจะทำเป็นข้าวข้าวเหนียวข้าวสารนะข้าวอินทรีย์อยู่ค่ะแต่หนูไม่ได้เอาออกมา
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะส่งโรงพยาบาลโรงเรียนอาหารไทย
อันนี้พอดี ชิมแล้วอร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงก็มาอุดหนุนกันนะคะ เอามามุมนี้บ้างนะคะ มุมนี้เป็นมุมอะไรคะ สวัสดีค่ะ จากอำเภอไหนคะ
อำเภอลำดวน
อำเภอลำดวนนะคะ ชื่อยุวดีเนาะนะคะ ก็จะมีสินค้าแปรรูปนะคะ เป็นตุ้มหูนะคะจากผ้าไหมนะคะ จากผ้าไหมสวยๆนะคะโอ้เป็นดอกอะไรคะเนี่ย
ดอกบัวก็ได้ดอกลำดวนก็ได้ค่ะ
ดอกบัว นะคะดอกบัวดอกลำดวนก็สามารถ แล้ววันนี้มานำเสนออะไรบ้างคะ
ก็จะมีไม้พยุงแล้วก็ไม้แกะสลัก
อ๋อ เป็นไม้แกะสลักนะคะทำด้วยไม้พยุงนะคะ
อันนี้ไม้สักค่ะ เพราะว่าในครัวเรือนโคกหนองนาใช่ไหมคะ เราก็จะมีปลูกป่าด้วยป่าห้าระดับ แล้วทีนี้ไม้พยุงเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูแต่ว่าจริง ๆ ไม้พยุงไม่เหมาะที่จะปลูกริมสระเพราะว่าเหยี่ยมชอบตึกนะ
อ่า
มันมันก็จะละลวยแล้วมันจะเสียชีวิตค่ะ ก็เลยรณรงค์แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ดูด้วย
จะมีแทรกซึมมันจะไม่ละลุยนะคะ
อืมแล้วเลย
กนเขมร
โกนขแมนะคะพิธีกรก็ขแมเหมือนกันนะคะ
พี่คนที่ไหน ที่คนที่ไหนอ่ะคนที่ไหนอ่ะ
รำ รำดูรำดู
อ่าตรงนี้สวัสดีค่ะอ๋อกลุ่มพี่แดงบัญชาเมฆนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากไม้นะคะ มีทัพพีนะคะ มีเครื่องนวดด้วยเนาะอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ นวดที่แขนนวดที่ไหล่นะคะอ๋อข้างหลังได้นะคะโอ้ลดความอ้วนได้ด้วยไหมคะ โอ้นี่บันกินกุยนะคะอย่างยืดนะนะคะอุ้ยอันนี้อะไรคะเนี่ย
นมไม้ไว้นวด
นมไม้เอาไว้นวดข้างหลัง อ๋อ ให้นอนทับนะคะ อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย
ตัวนี้ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะคะ ใครไม่มีไม่มีแฟนนวดให้ก็บริการตัวเองโดยการซื้อไปนวดเองค่ะนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ กลุ่มอำเภอ
ครับ
ขอรภูมินะคะ สวัสดีค่ะพี่นิวันนี้เอาอะไรมาจำหน่ายบ้างคะ
ครับมีกล้วยมีเมลอน
อ่ามีเมลอน
มีปลากรอบแล้วก็มีไข่เค็ม
อ๋อปลากรอบไข่เค็ม
กล้วยกล้วยฉาบ
กล้วยฉาบนะคะโอ้เมลอนนี่ขายยังไงคะเนี่ย เมลอนนี่ปลูกได้จากที่สีขอเลยใช่ไหมคะ
ครับครับที่บ้านลำเลง
อ๋อ ที่บ้านรันเดงตำบลรันเดงตำบลไหนกุดหวายนะคะตัวนี้ลูกละ
ของเครือข่าย พูดไหวครับ ครับ
70 บาทนะคะ แต่หวานกรอบอร่อยมากนะคะ มีอะไรอีกคะเนี่ย มีข้าวโพดนะคะ มีข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีน้ำคั้นสดนะคะ ขวดเท่าไหร่คะเนี่ย
ละสิบบาทค่ะ
สวนผู้ใดนะคะ ชื่อนะคะสวนผู้ใดนะคะสิบบาทนะคะโอ้มีขนุนนะคะ พี่รวย อันนี้ปลูกเองไหมคะ
ปลูกเองค่ะ
โอ้โห
อินทรีย์ด้วยนะคะ
เห็นมากอินทรีย์สวยมากเลยนะคะ
สวยทำได้สวย
น่ารับประทานมากกินกับขาหมู
อืม
พิธีกรนี้ชอบขาหมูค่ะ กินกับขาหมูอร่อยมากนะคะ มีอะไรอีกคะพี่รวยวันนี้
เฮ้ยไอศครีมน้ำอ้อย
น้ำอ้อยแล้วก็ไอศครีมน้ำอ้อยค่ะ
อุ้ยมีไอศครีมน้ำอ้อยด้วยอ้าวเรามาดูกัน
ไม่ค่อยเห็นนะนี่ไอศครีมน้ำอ้อยอะ
ไม่ค่อยเห็นนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
มันพิเศษยังไงบ้างครับไอศครีมน้ำอ้อยครับ
น่าทานมากไอศครีมน้ำอ้อยของเรานี้นะเอ่อจะมีกลิ่นหอมนะคะ
อืม
กินแล้วเอ่อสดชื่น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาชิมละเสร็จ
ค่ะเพราะว่ามัน
ขายยังไงคะ
เอ่อเหมาะสำหรับไอ้ผู้ที่รักสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าของเราไม่มีสารอ่าที่เป็นอะไรที่เจือปน
อืม
จะเป็นแบบพวก
ใส่กะทิด้วยไหมคะ
กะทิเหรอคะจะกะทิจะ
หรือว่าอันนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
กะทินี้ ส่วนผสมเหรอคะ ส่วนผสมมีกะทิค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกะทินี้จะเป็นกะทิจากสวนของเราเลยนะคะ
อ่า
จะเป็นลูกนะคะ
อืม
แล้วเอามาขูดเหมือนขูดโบราณนะคะ
อืม
เราจะทำแบบนั้นกะทิก็จะเป็นกะทิแบบ
คั้นสด
ลูกคั้นสดนะคะ
ที่เป็นมะเหมี่ยวเหรอมะหมี่เหรอที่นั่งเอียงๆแล้วก็ขูดซิกซี่ซิกซี่อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะนั่งขูด ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราจะขูดแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็เอ่ออ้อยนี้ก็จะเป็นอ้อยที่เอ่อโคกหนองนาของเราปลูกนะคะ
เอามาชิมเลย
จากโคกหนองนาที่พัฒนาชุมชนสนับสนุนให้อ่าขุดโคกหนองนา
อืม
เราก็ใช้ส่วนตรงนั้นมาปลูกอ้อยแล้วก็แปรรูปอ้อยนะคะ
ค่ะ อ่า
ของวิสาหกิจชุมชน
อ๋อ
อ้อยพันธุ์อะไรคะ
อ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี 50 ค่ะ
โอเค
โอ
แล้วก็มี
้
เมอริชาร์ดก็มีนะคะในสวนของเรา
ค่ะ
สิงคโปร์สายน้ำผึ้งจะมีอยู่ 3,000 ค่ะ ที่เราสนับสนุนปลูกกัน เพื่อที่จะแปรรูปเป็น
เป็นน้ำอ้อยสดนะคะแล้วก็เป็นไอศครีมนะคะ
อ้อยน้ำอ้อยค่ะน้ำอ้อยสด
ไอศครีมน้ำอ้อยนะคะ
ถ้วยละกี่บาทครับ
ค่ะ
ถ้วยละกี่บาทคะ
มีสิบบาทยี่สิบบาท
ถ้าเป็นกรวยสิบบาทขนมปังกี่บาทคะ
ค่ะ ขนมปังสิบห้า
ขนมปังสิบห้าแล้วก็ถ้วย
ถ้วย ยี่สิบ
ยี่สิบนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ
อันนี้จะเป็นไซรัปน้ำอ้อยค่ะ
กับไอศครีมเย็นๆนะคะก็น่าจะ
อันนี้ผลิตเองนะคะ
อันนี้ทำอะไรครับ
อร่อยนะคะ
อ่าเป็นไซรัปน้ำอ้อยนะคะ
ไวราด
ที่ที่พี่เขาทำนู่นทางนู้นนะคะทำเขา
อืม
เป็นไซรัปน้ำอ้อยก็คือเวลาเราใส่ถ้วยแล้วเราก็ราดข้างบนเหมือนคาราเมลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าปกติแล้วเราจะ
อืม
อ๋อ
ใส่ขวดขาย ป้าเขาขายดีมากก็ขายหมดค่ะเราก็จะมีแบบอ่าน้ำอ้อยแบบตามถนนนะคะที่เราเราใส่
อ๋อค่ะ ค่ะ
ป้าแกขายหมดก็เลยไม่ได้มามาที่นี่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
น่าน่าเสียดายอยากให้มาเห็น
แต่ถ้ายังไงก็ถ้าถ้าเรายังติดใจกับเขาเรียกว่านะไอศครีมน้ำอ้อย น้ำอ้อยสดจากสีขอนะคะ ก็อย่าลืมไปตลาดนัดอำเภอศีขรภูมินะคะ ทุกวันพฤหัสบดีใช่ไหมคะ
วันอังคารด้วยค่ะอังคาร
โอวันอังคารกับวัน
ทานพฤหัส
พฤหัสด้วย
พฤหัสบดีนะคะ ที่หอประชุมนะคะหอประชุมอำเภอศีขรภูมิค่ะสวัสดีค่ะ จากไหนคะเนี่ย
จากเอ่อตำบลรามของอำเภอเมืองค่ะ
ตำบลรามอำเภอเมืองนะคะ วันนี้มีอะไรมาขายบ้างโอ้โห พริกนะคะ พริกขี้หนูนะคะ เผ็ดไปจนถึงตีสองนะคะ
ก็ก็ตีสี่เก็บค่ะ
อ๋อตีสี่เลยใช่ไหมอ๋อ
เก็บตีสี่เลยค่ะ
ตีสองมันน้อยไปนะคะ
ตื่น
เผ็ดไปถึงตีสองเลยค่ะ
ส่องไฟเก็บ
นะคะ อ๋อส่งไฟเก็บมีมะเขือเทศด้วยนะคะ
อ่า ขอของราชนี
อันนี้ เนาะมะเขือเทศราชินีนะคะ ทานแล้วก็ผิวพรรณน่าจะดีนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ คนขายนะคะ ผิวพรรณดีมากนะคะอ่านี้จะเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็ตัวนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้หัวเชื้อค่ะค่ะน้ำยาเนกประสงค์นะคะ
อ๋อ
คือเรียกว่ารสน้ำหมัก
นึกว่า น้ำ
น้ำอ้อย
รสจืด
นึกว่าน้ำอ้อยนะคะ
เอ้ยน้ำหมักรสเปรี้ยว
อ๋อ น้ำหมักรสเปรี้ยวนะคะ
สามสามอย่างค่ะมะกรูดมะนาวแล้วก็เอามะเฟือง
เออ ถ้าไปเก็บไว้นี้ ต้องห่างไกลมือเด็กเลยนะคะ
ไปต้องไปทำเลยค่ะ หรือไม่ไปผสมกับน้ำยาล้างจานได้เลย
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี
เพชรท่ายักษ์ค่ะ
้ จากไหนคะเนี่ย
สวัสดีค่ะตำบลหนองใหญ่
สวัสดีค่ะ
อำเภอปราสาทค่ะ
หนองใหญ่นะคะอำเภอปราสาทปกติเราเคยแต่ได้ยินว่าแก๊บบอบเนาะ
ค่ะ
หนองใหญ่มีแก๊บบอบนะคะ
ค่ะ
วันนี้เอาพืชผักอ่าวันนี้เอาพืชผักที่ส่วนผสมของแก๊บบอบบางส่วนมาจำหน่ายด้วยนะคะ
วันนี้บล็อกไม่ทันค่ะ ใช่ค่ะ
มีข่ามีตะไคร้นะคะ
ข่าตะไคร้แล้วก็ ค่ะ
มีใบส้มโมงนะคะ ใครไปต้มนะคะ อร่อยเลยแหละนะคะ มีมะแนบด้วยนะคะ ใครรู้จักบ้างมะแนบ
อืม
สิบห้าบาทนะคะมะแนบใส่ผัดใส่ไข่อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้จากอำเภออะไรคะ
ในเมืองจ้า
อ๋อตำบลในเมืองนะคะนี่มีข้าวอะไรมาขายคะ
ตำบลบุรศรีด้วย ข้าวมะลิแดงอินทรีย์ค่ะ
อะไรนะคะ
มะลิแดงอินทรีย์
อ๋อมะลิแดงอินทรีย์นะคะ อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบเป็นของฝากได้
อ่า เป็นของฝากได้มีแพคเกจจิ้งสวยงามนะคะ
จ้า
มีแพคเกจจิ้งสวยงาม
มะลิแดงอินทรีย์
อ่า โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จากอำเภอไหนคะ สังเกียะนะคะ จากสังขะนะคะ วันนี้มีอะไรมา
ก็เป็นเมล็ด
อ่าจำหน่ายบ้างคะ
เป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ
อ๋อ เอาเมล็ดพันธุ์มาจำหน่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือมาแบ่งปันคะ มีแต่วันนี้เรามีเมล็ดพันธุ์แบ่งปันนะคะ แล้วก็มีต้นไม้แบ่งปันด้วยนะคะ ก็วันนี้จะมีทั้งลดแลกแจกแถมนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ ก็นะคะมีมะพร้าวน้ำหอมไหมคะมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์มีต้นพริกนะคะโอ้ยหลายอย่างเลยนะคะ ก็ยังไงก็มาอุดหนุนได้นะคะ อันนี้ก็สังเกียะเหมือนกันอ่าสังขะเหมือนกัน เนี่ย
แก่นฝางค่ะ
แกนฟางเอาไว้
ต้มต้มน้ำละต้มน้ำดื่มได้
ต้มน้ำดื่มได้นะคะ แล้วก็ย้อมสีไหมก็ได
ย้อมสีไหม้ได้
นะคะ ฝางนะคะ ให้สี
แดง
ให้สีแดงนะคะอ่าอันนี้อะไรนะภาษาเขมรเรียกอะไรนะพะเนาะเหรอ
พะเนาะพะเนาะพะเนาะ
ใช่ไหมอ่าพะเนาะนะคะ
บัวบกบาน
ใบบัวบกนะคะบ้านนะคะ อร่อยนะคะ กินกับน้ำพริกกะปินะคะ เยี่ยมเลยนะคะ มีมะเขือ
เปราะด้วยนะ
นะคะมีเห็ดนี้เห็ดเลี้ยงเองไหมคะ
ค่ะเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองนะคะปลูกเองนะคะเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดขอนค่ะ
เห็ดโขนอันนี้ขายยังไง
อันนี้ขายถุงละสี่สิบบาทค่ะ ถ้าเป็นโล
อุ้ยถุงละสี่สิบบาทนะคะทานได้เลย
มีผักติ้วให้ด้วย
มีผักติ้วพร้อมนะคะ ที่จริงน่าจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะเพราไปถึงต้มกินได้เลยนะคะพริกสดด้วยนะคะ อร่อยเลยนะคะแล้วก็ปลาร้า
ใบนี้ด้วย กัน
ไปกันบอบช้ำเหรอคะ โอ
เด็ก้เข้ามาเยอะ
พี่ มีหน่อไม้ด้วยนะคะ มีปักอื้อนะคะ
แกงเปิดได้
ทองนะคะ
แกงเปิดได้เลย
สามารถแกงเลียงได้เลยนะคะ ได้เลยอุ้ยสุดยอดเลยนะคะ ยังไงก็อ่าวันนี้นะคะเราก็
สุดท้ายตรงนู้น
อุ้ยลืมนะคะ ลืมคนแถวนี้ได้ยังไงนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับหัวหน้า
มีอะไรจำหน่ายคะนะ
ครับวันนี้ผักอินทรีย์หลายอย่างครับหัวหน้า
โอ้มีผักอินทรีย์หลายอย่างเลยนะคะ
ครับ มีทางกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
กินใบ กวางตุ้งฮ่องเต้
โอ้มีเต้ด้วย
ครับ แล้วก็บัวหอม
บัวหอมนะคะและมีผักปัง
ครับ ผักปังยอดบัวหอม
โอ้
แล้วก็กะเพรา
นี่นะคะเขามีแพ็กเกจจิ้งอย่างสวยงาม แต่วันนี้ไม่มี
แก้วมังกร
แก้วมังกรนะคะ
เพิ่งเพิ่งจะออกดอกครับ
อ๋อแก้วมังกรเพิ่งออกดอกนะ
อืม
ครับผม
คะยังไงก็ยังไงก็ฝากร้านนะคะ จาก
สวนปูมังกร
อ่าสวนปู่มังกรนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็มีผักหลากหลายนะคะ สามารถปลอดสารทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ อินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอุ้ย
อืมอันนี้ของของ
เปล
มีอะไรด้วยคะเนี่ย
เปลเพื่อสุขภาพ
มีเปลเพื่อสุขภาพด้วยนะคะโอ้พี่แบงค์นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย นั่งแล้วหายปวดเอวไหมคะ เปลเพื่อสุขภาพนะคะ เอาไปไว้ในสวนนะคะในสวนนะคะใต้ถุนบ้านนะคะ
ครับในสวนได้ครับ ครับ
ราคาก็ไม่แพงนะคะ มีเหล็กด้วยเนาะ
ครับ
มั่นคงนะคะมั่นคงแข็งแรงนะคะ มูลค่า 2,500 บาทเท่านั้นเองนะคะยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะ
รับประกันสิบปีครับหัวหน้า ถ้าอยู่ในร่ม
โอเค
อืม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็พบปะกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ